ทุกคน อันนี้จะเป็นของจากของฝากจากบ้านแม่ย่านะ เวลาไปแกจะชอบซื้อไว้ให้ เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง อยากจะบอกว่าอ่ะให้ทุกคนไปดูเองดีกว่า อ่ะ何これ何
これはなんだ。
これなんだこれ
うん。
足の
足の
言ってた足のダイエットの
そう、あったかいやつ。うん。
แล้วก็ตัวนี้จะประมาณว่าใส่รัดขาให้น่องเรียวอะไรประมาณนี้ทุกคน
これがスルッと茶。
อันนี้เป็นชาสำหรับประมาณว่าชาหุ่นดีชาลดน้ำหนัก
お腹、痩せる薬。
อันนี้ซื้อมาบ่อยมาก แล้วลูกสะใภ้ก็ไม่กิน สักทีได้เอาทิ้งนะทุกคน เสียดายมากแบบนี้あとは
痩せるコーヒー。
痩せるコーヒーอุ้ยทุกคนมันลดราคา กาแฟลดน้ำหนัก มีกาแฟลดน้ำหนักลดราคาด้วย
背が伸びるココア。
背が伸びる
うん。
背が高いの
そうそうそう。
มันเป็นโกโก้สำหรับเพิ่มส่วนสูง เพิ่มน่าจะเป็นเพิ่มแคลเซียมของเด็กหรือเปล่า เออนะอันเนี้ยน่าจะซื้อมาให้ลูกๆ เด็กๆอะตัว อยากจะบอกว่าเวลานั้นแกซื้อของมาเยอะจนตอนเนี้ย
トイレの洗面。
มันเยอะมากจริง อันนี้เป็นที่ฉีดห้องน้ำแกจะมีทุกอย่าง แล้วก็ซื้อไม่เคยซ้ำ
なんだろうな。
นี้มีแบบเติมให้ด้วย
アイス。
ที่ตักไอติม อันนี้น่าจะมาเป็นอันที่สามละ บ้านหนึ่งจะใช้สักกี่อันทุกคนเข้าใจไหม อันนี้น่าจะมาอันที่สามแล้ว
ピザカッター。ピザカッター。
อันนี้ถูกใจเพราะว่าเจ๊เอ๋ยเพิ่งพูดเมื่อวานบอกว่าอยากได้ที่ตัดพิซซ่า เพราะช่วงนี้เด็กหยุดเรียนแล้วกินพิซซ่าบ่อย ได้ที่ตัดพิซซ่า
ウィッター。
ที่ตีไข่อยู่บ้านก็มีแล้วสองเอามาอีกสามตัว
野菜の型抜き。
これはすごいいっぱいねパパ
そうなの？
前もまだ使ってないอันนี้คือเยอะมากทุกคนมันจะเป็นตัดผักให้เป็นรูปดาวรูปดอกไม้เล็กๆตะมุตะมิ มันมาหลายอันมากจนนับไม่ถ้วนละมีทั้งแบบอันเล็กอันใหญ่มีหลายไซส์
ケーキの
แทบจะเปิดร้านขายไม่หมออันนี้เป็นถาดเค้กทุกคน อันนี้ก็มีแล้ว คนเรามันจะทำเค้กเราไม่ได้เปิดร้านทุกคนเข้าใจปะお店作るじゃないね
クッキーローラー。クッキーを。
ทุกคนอันนี้เป็นคุกกี้โรลประมาณว่าเวลาเราทำคุกกี้ เราจะต้องคลึงแผ่นแป้งใช่ไหม แล้วเอาตัวนี้มาคลึง ถ้าเป็นที่ไทยเขาก็จะใช้เป็นไม้ อันนี้แกเหมือนลูกกลิ้งเลยอยากซื้อปล่อยแก
プリンカップ。
これ前も私買ったおばさんと一緒でもちっちゃいサイズอันนี้ทุกคนเราก็ซื้อมาแล้ว แต่ไซส์เล็กกว่านี้ แต่อันนี้แกซื้อไซส์ใหญ่มาอีก แก้วพุดดิ้ง
ネギカッター。
これもいつも使ってないอันนี้ทุกคนมีแล้ว อันนี้ที่บ้านก็มีแล้ว ก็เป็นแม่ย่าเป็นคนซื้อมาให้ ซื้อมาอีกแล้ว
卵溶くやつ。
これパパこれ絶対4つがあるねอันนี้น่าจะมีประมาณ4อันแล้วทุกคนที่ตีไข่ คือแบบมันจะต้องเป็นตีไข่แล้วก็ทิ้งอะเข้าใจตรงนี้ไหม มันถึงจะได้ใช้ คือว่าอันเดียวมันก็ใช้ได้นานไงเนี่ย เป็นที่ตีไข่ มีเยอะมาก
ニンニク肉すぎて。
อ่ะ อันนี้
それはそうだね。
ที่กดกระเทียมว่าこれがお店ไอราเมงโอมิเซมิตะ ที่กดกระเทียม เราเคยเห็นแบบนี้อยู่ตามร้านราเมงทุกคน อันนี้ก็858ไอ858เยน ก็เกือบ 200อ่ะ
バレ、バレットナイフ。
อันนี้คือ ตัวนี้จะเป็นน่าจะเป็นไม้ปาดวิปปิ้งครีมที่ปาดวิปปิ้งครีม ปาดเค้ก อันนี้ก็น่าจะเหมือนกันสำหรับทำเค้ก
キッチンクーラー。キッチンクーラー。
これもあるอันตะแกรงนี้ก็มียังไม่ได้แกะงวดที่แล้วก็มีทั้งตะแกรงโมจิ คือแบบเคยคุยกับสามีนะว่าเราจะทำคลิปเป็น EP EP ไหมแบบประมาณว่าของฝากจากบ้านแม่ย่า อะไรประมาณนั้นโอ้ยังไง มุยโตซึอารุคุโรยบุคุโร
え
ถุงไอ รอบนี้คือถุงสีส้มนี่คือจบแล้วนะคะทุกคน แล้วมันมีอีกรอบนึงคือสีดำ เรายังไม่แกะ เพราะว่ามันไม่มีที่ไว้ อันนี้ก็คืออีกถุงหนึ่งตั้งแต่รอบที่แล้วที่ยังไม่ออกจากกระเป๋า
これなんだ、カバー。スーツカバー。
อ่ะこれ私買ったอันนี้ซื้อเองสูทที่ใส่สูทこれも私買った
あ、でも前じゃない
ที่ใส่สูทあと
服だよ。
服見たいお猫の毛โอ้ย เปิดร้านขายซะบ่ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อมา อ่ะรอบนี้เป็นแฟชั่นこれかอันนี้เป็นกางเกงยีน เข้าใจอารมณ์แม่ย่าแกอยากซื้อมาฝากหลาน แต่
これは何だ
หลานมันไม่ใส่ให้
パンツ
พันสึแกซื้อกางเกงในมาให้ด้วย
痩せるズボンか。
อย่าซื้อว่ากางเกงในสำหรับลดน้ำหนักลดหน้าท้องอะไรประมาณนี้นะทุกคน อันนี้ก็
お前のシャツ。
อันนี้ก็เป็นเสื้อแม่ย่าชอบแมว แกก็จะชอบสรรหาเสื้อแมวต่างๆมาให้
これもよくわかんない。
อันนี้เสื้อคลุม เสื้อคลุมแบบคลุมหน้าร้อน
ちょっと外行けるようだな。
ด้วยความที่ลูกสะใภ้อ้วนไอ้เราก็ไม่ชอบใส่สีขาวซะด้วยสิ
これなんか、
これおばさんのไม่หมดแล้ว อ่ะถุงนี้จบละ
黒、
นี่ค่ะทุกคน
黒、あと黒で終わり。
EP นี้ก็จบเพียงเท่านี้สำหรับของฝากจากบ้านแม่ย่า ก็จะมีถามว่ามีอะไรเยอะแยะมากมายไหมไม่ได้เยอะแยะมากมาย แต่แกจะเป็น feel แบบเนี้ย ซื้ออย่างเงี้ยมา ยกตัวอย่างนะทุกคน บ้านเรามีเครื่องทำกาแฟ แต่แกก็จะไปซื้อเมล็ดกาแฟสดมา ซื้อกระปุกมาซื้ออะไรมา เนี่ย คือผลงานแม่ย่า แกจะไปซื้อพวกกาแฟเมล็ดกาแฟสดมา เราก็ต้องได้ซื้อ เครื่องปั่นดีนะว่าอันนี้มันถูก เครื่องดริปกาแฟ คือเวลาซื้อมานางจะมาครบเซตนะทุกคนไม่ใช่มาแบบเล่นๆนะ มาแบบประมาณว่าอารมณ์เปิดร้านได้เลยอะ่ะ อันนี้คือเอาออกมานิดหน่อย ถ้าแกซื้อกาแฟปุ๊บแกจะซื้อแก้วด้วยนะทุกคน แก้วกาแฟบ้านเราก็จะเยอะมาก กระปุกกาแฟแกจะมาเป็นเซตเลย นี่ค่ะทุกคน EP นี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะทุกคน รีวิวของฝากจากบ้านแม่ย่า อ่ะ อีกนิดนึงกำลังจะจบแล้วเชียว ไอเรา บอกว่าเราชอบกินชาเขียว แกก็จะมาเซตแบบนี้เลยทุกคนเห็นไหม ที่ชงชา ชาเขียว ชาเขียวกระปุกนี้ไม่พอ แกจะมีชาเขียวนี้ด้วย แล้วแกก็จะมี แบบนี้ด้วย เนี่ย แม่ย่าเราทุกคน